ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนสมองสบอนที่เข้ามารับชมส่องสาวไลสวัสดี เอฟ ซี ว่าฟังไทยฟังลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ สบายดียามเที่ยงเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องฝากส่องน้องอ้ำด้วยจ้า
ฝากส่องน้องอ้ำในเด้อส่องน้องตะน้องบ่าวตาพี่น้องตลาดน้อยพอลูกอ่อนเฮา
อ้ำ ข้าวจ้าเนี่ยเด้องานคืนเด้อ
เออนางติวเขาจับบ่จัก
อ่อนเด้อ
ส่องนะโอ้มีครูส่องอ่ะฝากฝากฝาก
ฝากไว้ก็แช่ให้ ผ่านไม่ไหวเลย
แม่น
ฮอดห้าร้อยซับนะฮอดห้าร้อยซับ
พี่น้อง
บืนขึ้นหนึ่งพันซับเนาะ
แม่น ให้
ลูกหลานมาเยี่ยมมายามก็ภูมิใจนะลูกหลาน
เมื่อยแห้งมาไกล
โอ้ยบาตานั้นพงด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 งมา
ปวดเบิด
น่ะ มื้อนี้เพิ่นนั้นบ่ได้ไปตลาดพี่น้องเพิ่นปวด เจ็บเนื้อเจ็บตัว
ฝนตกที่แม่ถูกไป
นั่นแหละ
ตกคืนนี้
เพิ่นนั้น แบบว่าเมื่อวานนี่ก็เมื่อคืนนี่ฝนตก แล้วก็เพิ่นก็เจ็บกระต้นกระโตบ่สบายเมื่อก่อนน่ะก็ไข้
จงบ่เบิด
ไปหากระเช้าเครื่องบน
เขาแก้
นั่น หาเงินมาก็มีแต่ซักยาพี่น้อง บ่ได้ซื้อนมลูกหักตัวเองเป็น ที่ว่าได้
ได้ซื้อแนวกินในพวกดำนา
โอ้
ที่ดำนาพอบ่ตาได้ดำนา
มาตาเพิ่นบ่ได้ดำนาเพิ่นก็ไปขายตลาดก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
ซื้อกินซื้อน้ำมันดูดนะ
นี่
คนบ่ตกก็ซื้อน้ำมันจักดูดนะ
ตกก็พอตกพอแบบ พ่อเออพ่อโห้ยพ่อให้หยาขึ้น พี่น้องบาตะเพิ่นมาเพิ่นได้อันนั้นมาฝากป้าเพิ่น
ผลไม้
ได้หมากไม้
ขนมเอเซ่
เพิ่นขอบมกขอบใจน้องหลายๆกับอันขนมพี่น้องขนมเป็นกล่องบ่ได้เพิ่น
น้องอ้ำน่ะบ่ได้ยังมาได้แต่ตัวและหัวใจ
เนื่องจากที่ได้มาหน่อยคือกระเป๋าแปร
เพิ่นจนกระเป๋าเป
เพราะว่าเขามาก็ใส่อยู่
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองส่องเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส่อง น้อง ส่องน้องต้าส่องบาวต้าส่องน้องอ้ำเนาะพี่น้องเนาะ
คนก็ว่าข้างใน
น้องกับว่าท่านได้ผ่านเบิดทั้งสอง เผื่อมีรายได้
เริ่มตั้งมือใหม่นะ
อืม
เริ่มตั้งมือใหม่ช่องใหม่เนาะ น้องมีท่าก็ได้โทรศัพท์มา
แม่น
สืบต่อมาจากน้องมีต่อ
โทรศัพท์เพิ่นก็ยังเก่าอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อน
ลุงบอยเป็นท่าก็ตั้งมาให้
อืม
ขอบใจลุงหลายเด้อ
อืมเป็นกำลังแรงใจเพิ่นกา
ลูกหลาน
เพิ่นกาเอาลุงบอยเลยเป็นเผื่อเป็นกำลังแรงใจเป็นแรงผลักดันนะพี่น้องเอ้ย
อยากให้ลูกหลานได้
อืม
เลย
ซอย
แม่นซอย
เออ
ซอย
ตั้ง
มันมีแต่ว่า
เรือ
ซ่องให้ให้เป็น
อัน โตวิ่งปกติแล้วก็เช่ามาเลย
เอ่อ พ่อบ่อยากให้ร้านไปขายตลาดนะ
อืม
ไปขายตลาดมันเมื่อยได้ตื่นดึก
มันเลิกลงหมดก็กับเช่ามาเลยนะ
ตื่นมาเมื่อคืนนะครับ บ่ายโมงครึ่ง
แต่บ้านนี่มันก็ยัง
นี่
ตื่นมา
จำ
เมื่อคืน
กำลังไปช่วยนาอาบน้ำมาครับฝนตก
โอ้หลาย
อืม
ก็เลยว่า
อืม
โอ๊ยพักผ่อนซะ
นั่งตั้งแต่เข้ามา
นอนต่อ
กินข้าวก็ทราบกันเนี้ยยังนั่ง
อืม
อืม
เพิ่นมาเยี่ยมละเยี่ยมป้าเพิ่น
ไปเอากะ
เนี่ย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 
กะ
เห็นเห็นเต็มเต็มเลยมันไม่มีบ่มีความลับเลยดิ
เออ
อย่าอย่าบอกอย่าบอกเมียเด้อย่าบอก
มายังเจ้าคน มาปวดมายังก็จะขอออก
อยู่สวรรค์น่ะสิตายพูดขึ้นมา
ว่าเล่นว่าหัวพี่น้อง
อืมหาคนปวดดี
อีช่างก็เพิ่นเพิ่นยอม
โอ้ยเพิ่นก็อย่าออกไปซื่อๆแหละ นั่นน่ะง่วง
แพทย์งามอยากเป็นไข่อยู่ด้วยนะ
ยังเจ้า
เรามาอยากเป็นไข่อยู่ด้วย
โอ้ย บ่ตายอยากเป็นไข้
แม่เขาก็จะมาซักยา
บ่ตายอยากเป็นไข้
เป็นไข่เลยอย่าแต่นอนหงายอยู่สักอย่าง
เขาคนจนเขาก็ยังคิดว่า
กูยัน
นอนเวบ่ได้
ที่ซักยา
ยันเข็มซักงัวอยู่
เข็มซักหัวก็หับได้
นี่แหละก็เอาเข็มจักนัวมาว่าฉัน
เออ
แล้ว
เขาหลอกเข็มไว้
ตาย
เห็นบ่ในติ๊กต็อกนั่นเนาะ
เข็มซักหัวก็หับ หรือว่าซักยาวิตามินบ่เนาะ
โอ้ก็แก้อยู่เมืองเขา
มาหาหมอตั้งทีเฮาก็ อยู่นอนมาหลายก็
บ่
หาซักยาวิตามินบ่เพิ่มพลังว่า
ตะกี้ก็ของกินนะกินของ
สังเกตตาบอกตาบ่ตาหนะพี่น้อง
มีแต่ขยิบบ่แม่นหยังเด้อยากนอนและขยิบ
จก จกกะจบอยู่บ่ถึงน่ะโกนแฮงตั้งแต่
พอนอนน้ำตาไหลในน้ำแสบ
ยา
ตั้งแต่มีลูก
ตา อืม ได้ลูกมาแล้วก็เมียก็เป็นต่อเป็นต่อแล้วเจ็บในในท้องเลย หมอเพิ่นส่ง โรงหมอใหญ่อยู่สะหวันนะเขตเนาะ
นี่
แล้วก็ขึ้นไปอยู่พุ่นอีก บ่แม่นหมอทิศอยู่
ไป
นอน
ว่าเรื่อง
เบิด มื้อเว้น
นางมิว
รวมหมดพอดีทิศหนึ่ง
นอนเบิดอาทิตย์หนึ่งนอน
ภายภายในทิศหนึ่งน้ำหนักขึ้น ห้าหกโล
เพิ่นผู้น้ำหนักขึ้นบ่ว่าตาน้ำหนักลง
น่ะ
บ่ลงจากนั้นละหมูเจ้านอน
สตาร์ลอย
เพราะว่า
บ่
กลางเว้นก็ บ่ค่อยได้นอนเนาะเมีย ก็อยากเปลี่ยนแพมเพิร์สบ่อยากเข้าห้องน้ำบ่ก็ต้อง
อัน
คือว่ายากไปเบิดอะนะพี่น้องเอ้ยแบบอยู่ห้องหมอบ่มีไผว่าสิบ่
จำเป็น เพราะว่า นอนคืนละสูงสุดเลยห้าชั่วโมง
ยาก อืม
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
หาสมุกได้ยังมื้อนั้นนั่นใช่ปะ
สอง
จะเช้าโมงยังทันนอนเนาะ
นอนบ่ายโมงปลายเมียหัวเมื่อ สองโมง จนจนสี่โมง
เบิ่ง
ตาตา
เช้า
เบิ่งเฮานอนเฮาลุกมาปลุกตาตาไปสิอันเผาเปลี่ยนฮือฮือ
อืม
เขาเปลี่ยนได้เนาะเมียจะเข้าห้องน้ำจะเอื้อยบ่พาไป
โอ้ยสิเป็นหยัง
ต้องไปเองเลย
ทางไหนพากันเฮ็ดปีสังเนาะ โอ้ย
นอนคืนละสองสามชั่วโมงจนสุดก็ห้าชั่วโมงมันฮ้อนเมื่อยเพลีย
นะปาดสิเสียให้ยาย
ยายเป็นอะไรยาย
เออ
เป็นอะไรยาย
อาการก็ดีขึ้นกว่าเก่าแล้วนั่งก็จะเออเนี่ย
นั่งได้เฮิงได้มื้อวานนี่นั่งบ่ได้แนวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
เอ อ
พังเบิ่งอาการไปเรื่อยๆพังเบิ่งมื้ออื่น
อืม
มื้ออื่นถ้าดีขึ้นก็คือว่าเฮาก็คือสิได้กลับบ้านพี่น้อง
กลับเมื่อพักผ่อน
แพทย์มันก็ว่าจำตุ้งปกปกติเด้
ไปพักผ่อน แหม มื้ออื่นเฮาก็สิได้
เมื่อเมื่อออกกำลังกายอยู่บ้านเฮาแล่นมื้อละห้ากิโล
เมื่อพักผ่อนอยู่เฮือนพี่น้อง
แม่
โอ้ยกันเราเมื่อเราก็ดองดองแล้วเราก็ไปอันนี้
ขอบมกขอบใจทุกกำลังใจทุก
เราก็ไปหาแง่กี่ซี่ไปแล้ว
กำลังใจที่ส่งมาให้อัน
ช่วง ช่วงไปอยู่นั่นนะอยู่สวรรค์น่ะ
เฒ่าแม่
อ๋อ
เห็นตังเลยคือพ่อและตังสีฟ้าทางหลังป่านอนนอนหลับคาตังเลยนอนหมูใส่เตียงเมีย
ปาดไว้บ่
เมียปุ๊บ ตาตาอยากเข้าห้องน้ำ
คือเอ้า
พี่น้อง
ภูมิใจกับลูกมามาเยี่ยมมาคอยก็คืน
อือ แม่น
บ่ง่วงบ่
เบิ่ง
ดีใจ
เหงาก็ดีใจ
เบิ่งไปสวรรค์นั่น ด้านมาที่พระจิดาได้อันตังหักคายอันหนึ่ง
ดีใจหลานมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย
นั่งจะตังฮักนอนรับก็จะตังฮักนะ
นั่งมานั่งมาเนื้อออกเนื้อออกอีสังเนี่ยไปมาคาตังหัก
อันนี้เนี่ยเขาเอิ้นอีหยังก็
มีสินาคบ่
นี่ที่หน้าตั้งแต่เข้า
ลูกงานงานชื่อหมากไม้
ปู่ย่าตายาย
ขนมงามเลี้ยงมาผ่ากับไม่แห้งจะดีใจ
ให้ ให้พรให้พรหลานได้แม่
เด้อเขากล้าให้เจ้า
อาจารย์น้องออนนางวีแล้วซื้อมาคือกัน
ยอดวิวขึ้นไว้
ให้ร่ำให้รวย
ให้รับให้เรือเด้อ
อย่าได้ช่วยจักเถื่อ
น้องออนนางวีก็ซื้อมา
ขายตลาดก็ให้มีผู้ซื้อผู้ช่วย
อือ
สาธุไอ้โชคไอ้มานะ
ขายได้ขายดี
แม่น
ออนนางวีคือกัน
อืม นางออน นางออนนางดีก็คือกัน
อืม
ให้ได้ผัวไว
ก็ซื้อมาคือกัน
ให้ได้ได้ผัวผู้ฮู้ได้สู้ผู้ดีเด้อนะ
แต่เรือผู้ลูกก็ชื่อผู้งาม
น่ารู้
สาธุสู้ผู้งามสู้ผู้งาม
เออ
วีนะสู้ผู้งามนะสาธุเลย ตั้งนี้เดี๋ยวพ่อผู้หูนะนกเอาสู้ผู้งามนะผู้นี้พี่น้อง
ตายเลย
ๆมือแรงนี่
บัดสุดท้ายได้สลามกลางโคก
มือแรงนี่ย่านทุก ย่านทุกคนบ่ได้นอนนี่มือแรงเนื่องจากว่ามีผู้ชายหลาย
แน่ เดี๋ยว
เดี๋ยว เก็บอาการแน่ผมว่า
อัน
ฝากช่องนางจือเด้อให้ก็ไลค์ก็
เพิ่น
ค่ะ
แชร์นางอำมาเด้อ
เขาตาน้ำเด้อเนอ
เขาจ้าแน่
ฝากกดไลค์กด
นางออน
ก็ไลค์
แชร์กด
นำ
ก็แชร์ให้
ติดตามกดกระดิ่งและกด ซับสไครต์บ่ต้าเด้อครับ
ให้ขึ้น ยอดวิวขึ้นสูงๆกว่าเก่าให้ผ่านไวๆ
กูยังให้พิการมันเหลืออยู่
เฒ่าแม่เพิ่นก็
สาธุ
อ้าวแม่นหยังเนาะ <laughs>
ข้าก็คือพ่อ
เฒ่าแม่เพิ่นก็ให้พร
ว่ามาบ่เห็น
เวียนยังเฮากะอัน
ลูกหลาน
กูเหรอ
ปาดอันนี้
มันก็เอา
อ๋อ
เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจ
ปาดไว้
เอฟ ซี ทุกท่าน
จ้าขอบคุณหลายๆเด้
ป้าลุงแม่ป้า แม่ป้าน้าอา
อ
บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีเนาะพี่น้อง
เบิ่งได้มาบ้านใดอื้อ
ยินดีต้อนรับแล้วก็สาวบัวไลก็ยินดี
อื้อ
ที่พี่น้องให้อวยพร ที่คอมเมนต์มา มีแต่คอมเมนต์มาว่าให้อันเฒ่าแม่นะหายไวๆให้เฒ่าแม่นะหายไวๆโอ้ยเป็นหลายคอมเมนต์นั่นแหละ
ขอบใจทางอัน
ขอบใจ
แม่เอ้ย
พี่น้อง
จังเอฟซีพี่น้องทั้งหลาย
ทางสหรัฐอเมริกา
บ่ว่า
สหรัฐอเมริสหรัฐอเมริกาก็ดี
เนาะ จ้า
โอ้ยจะมัน
ให้สร้างลูก
บุญค้ำบุญชูเนาะทุกคน
จะ
แบตมึงจักเปอร์เซ็นต์
ดูเด้
ให้ร่ำให้
ละ
อหาหลับมาด้วย
รวย ให้หมัดให้ยืนเนาะ
ให้มันให้ยืน
ปันกันเป็นยังไง
เย้ย
ภูมิใจนำผู้ผู้เห็นก็ดี
ตอน
อืม
ให้เสียบจักอันบอลเสียบจักอัน
เพิ่นก็
เดียว
อาการก็ดีขึ้นขึ้นขึ้นกว่า
แม่กูทำสิ
กว่าบ้านเลย
อายากมไล่ก็อันนี้ก็ดี <laughs> เงียบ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 เพิ่นกินน้ำแข็ง
กินก็
ว่านี่ยังเอามือคืนแล้ว
อย่าว่าเหงาเถอะเมื่อวานนี้ลุกบ่ได้เลยนะลอย
อ่าถูกก็ได้เลย
เพิ่นเพิ่นคิดฮอด หลานสาวเพิ่น
เอ
ตอน้เช้ามาเยี่ยมตอนเช้า
คิดฮอดหลานสาวหลาน
สงสัยเพิ่นนั่นคิดฮอดตอนไปโลกาเด้อ
แน่
แล้วเฮาบ่มาเลย
หมู่ ก็สิเป็นนะพี่น้องไปโลกะนางนางนี่นางวีพี่น้องเอ้ย
นี่นางนางตัวป่วนนี่พี่น้อง
โอ้
หมุนบ่ได้
บ่ได้ว่าดอกตังมันอยากเป็นไม่ตีพี่ใดหรอก แต่มันอยากเป็น
ของธรรมชาติมันจะเกิดย่ำได้มันก็เกิด
เออขนาดบาตายังเป็นไข้
นี่ ที่จริงนะไปฮะกับ
บ่แม่นนอนลายมันจะ เขาจะว่านอนลายเป็นไข้อันหายลายเป็นไอเด้
นอน โย อย่าเป็นน้ำนอนลายไปจ้ะ
นั่น
นอน นอนกัน จน สองทุ่มสามทุ่มที่จริงก็ตื่นไปตั้งแต่ บ่ายโมงครึ่งกลางคืน
พี่น้อง
นี่
ว่าตามตรงนะพี่น้องชีวิตพอลูกอ่อนเนี่ยนี่แหละ
มาแต่ตลาดลูกให้ อยากไปโลกา
หาเลี้ยง
โลกาซอย ทั้ง ทีมงานคนขยันเพิ่น
นี่ หาเลี้ยงขอบเลี้ยงครัว
เอาทุกอย่างตั้งแต่เขาสั่งนั่นสั่งนี่ให้เอาลงไปส่งหลังจากที่มาจากขายตลาดก็ไป
อืม อืม
ได้สองสามร้อยสี่ห้าร้อยก็เอา
อืม
<laughs> พอได้ตื่นๆกัน
นั่นแหละ พอได้ใส่
เมื่อนั้น
ตื่มกันไป
ลุงสั่งเครื่องตัดหญ้า ระยะทางประมาณสามสามสิบกิโล
สะอ่า
ผัว
ชมได้เส้นเลยบอก
แบกผู้เดียว
แบกจัก
แม่เพิ่นให้เงินสามร้อย <laughs> แบกจ้ะขี่รถแล้วก็แบกจัก
ถึงว่าตาน่ะเอาว่าทุกอย่างที่ว่าเป็นเงินพอยังเพื่อครอบครัว
นี่
บ่ได้แม่นเพื่อตัวเองนะเพื่อครอบครัว
ระยะทางในทางลูกลังขนาดเลย นี่
มึงมึงคือ
แต่ใครเนี่ยแต่เพิ่นขับรถแข่งเนี่ย
บันทม
ขับรถแบบถนัดเนี่ย
ไป
บันทม
นี่เพราะที่วัฒนะได้ไปขมือแล้ว
อืม ขี่รถกูมือกูมือ
รถก็จะ จนยอมแล้วก็มี
นี่
ไม่ไหน
รถจนว่า
เมื่อก่อนนะขี่ไปดีๆเบรกกาแล้วประสาท
ไปใช้น่ะแม่
เอาลงนะ
เอาไปห้องน้ำ
อืม
จนเขาจะสิมพพลาได้หมา
ได้ก็ใส่ใจขาดรถกันละ
โอ้ยังหยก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 พี่น้อง
ยังโยมไปอยู่
ยังโจมยังโจมยังยอ
เอา ไปพลาดได้บักลำไยหนุ่มจังได้ก็ใส่กูขาดแล้วกูจัวนะ
อืม
ใส่แดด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 
ยังโจมยังยอ นางอำนอนมือที่สองนางวีกับนางอ้อนนี่สิมานอนบาต้านะบ่ได้นอนเพราะยังเพิ่นยากลูกน้อยพี่น้องเอ้ยบ่ตีเพิ่นน่ะ
แม่น
ฮอดลูก
กินเนาะ
กินฮอดลูกน้อย
เอาแล้วมาหากูบ่า
อยู่กินฮอดได้เนาะลูกยังน้อยกำลังเป็นตาหักตาซังเนาะแล้วก็
โอ้ย อืม อีลุยอีลุยขึ้น
เราก็ไปหา
เอาไปเอามาบ่แรงว่าบ่กินน้ำแข็งหลาย
หาเงินคือว่า เออ
ลูกเพิ่นกำลังเป็นตาหักตาสั่ง
กินแต่ละก้อนแล้วมันโลกประจำนะ
หายลงไปเลยบ่
พายอ้าลงมาเลยเลย
เว้ยบอกบ้านละสิ
บ่
เอาเบิกก่อน
บ่
เอ้าหายอ่อนหายเขาแล้วก็โป๊ะมันกันอ้าวกินไง
ไป
จะได้กระติ้นที่บอกไปอย่างนั้นพุ่นโลด
โอเคพี่น้องมานี่ก็สีดำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวไลส่องบาวต้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบาต้าในเด้อนะ
เขาซื้อมาให้คนขายคนบ่ขายกินเบิดแหละ
เอา เออ แม่
ฝากส่องน้องต้าส่องน้องอ้ำฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ซับสไครบ์กดลูกกระดิ่งให้น้องทั้งสองเด้อพี่น้องน้องคนดีน้องคนขยันทั้งสองคน
เออ เออ
ให้ผ่านไวๆบาต้าเนี่ยก็ได้ สี่พัน
เนี่ยมากันสี่ร้อย
เอ้ยสี่พัน สี่พันมาสปาดพี่น้องอุตส่าห์ว่าฝากเบื้องดัง
สี่ร้อยครับ
เฮ้ยมื่นให้ได้สี่พันนะแม่เนาะ
เออ
อืม
สาธุแม
อืม่
ปืนในฮอตสี่พันสับเลย
นั่นแม่สี่พันเนี่ยตกใจเลยเนาะตะ
แม่ โอ้ฮอตสี่พันเลย
สิเรียกยังบัด
เลี้ยงเป็ดสองสามโตไปเลย
ขางัว
กะงัวนางออน
เลี้ยงเป็ดสองโต
กะงัวเลย
แม่พ่อขางัวก็ไม่ไหว
นั่นแหละพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้น้องทั้งสอง
ที่ไปซื้องัวไปตุ่มไม่ได้งัวไปตุ่มเลย
ให้ผ่านไว
เว้ยบ่กิน
ราคาห้าร้อยเลย
ๆขอขอบมกขอบใจเนาะทุก เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี สีหนาหักทุกผู้ทุกคนว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
เออ เออ
ที่เป็นกำลังแรงใจที่ส่งกำลังใจมาหาเฒ่าแม่กะฮะ
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้งมาทุกคนทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลมาเนาะ
สาธุนะแม่ฮอตทองเงินไหลมาทอง
เงินบาทค่อยไหลมาเงินดอลลาร์ค่อยไหลเข้า
สาธุ
ไปพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
สวัสดี
สงสัยนางอ้อนนี่ที่มีซ่องเลยเนาะนางอ้อนนี่เนาะ